วันนี้ใครจะกินลูกชิ้นเอาไปทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าตำรวจเพิ่งบุกทลายโรงงานลูกชิ้นเถื่อนแถวปทุมธานีนะ คุณดูสภาพโรงงาน สภาพแบบนี้นึกว่าอยู่ประเทศอินเดียนะครับ ลูกชิ้นนี่กินเข้าไปคำแรกขึ้นสมองคำที่สองขึ้นสวรรค์เลยนะครับ แล้วไม่ใช่ผลิตน้อยๆนะครับ เดือนหนึ่งสามตัน ส่งทุกที่ในกรุงเทพมหานครหมอรู้มาเจ็ดที่เล่าให้ฟังนะหนึ่งห้วยขวางสองตลาดลาดปลาเค้าสามสายไหมสี่ตลิ่งชันห้าตลาดยิ่งเจริญหกตลาดฐานเพชรปทุมธานีเจ็ดสามโคกปทุมธานี แล้วเจ้าของคุณธนารินสารภาพว่าส่งร้านก๋วยเตี๋ยวในกรุงเทพมหานครเป็นหลักเลยนะ ใครรู้ว่าเสี่ยงแต่อยากจะขอลองนะครับ หมอพามาดูโรงงานก่อนนะ คุณดูพนักงานทำงานอย่างกับยูเกิลใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ ถุงมือก็ไม่ต้องใส่เป็นลูกชิ้น handmade แล้วดูเครื่องมันพันปันปั่นไปกระชอกไป happy ลงพื้นแรก ๆ ก็ขาวอยู่ อยู่ไปสักพักก็ดำลาขึ้น มีโปรไบโอติกด้วย เป็นลูกชิ้นเจ้าเดียวในโลกเลยนะครับ ที่ผสมโปรไบโอติก แล้วเจ้าของยังโฆษณาอีกนะว่าลูกชิ้นหมูเขาเนี่ยกินแล้วไม่อ้วน เพราะว่าใส่แค่เศษหมู ผสมกับเศษไก่ แล้วก็น้ำยาฟอกขาวนะครับ กินคำแรกติดใจคำต่อไปติดเตียงเลยนะใส่แป้งไม่เยอะนะครับ ที่เห็นขาวๆในถังนั้นไม่ใช่แป้งแต่เป็นสารกันบูดนะ แบบนี้สูตรนี้กินสามคำสวดอภิธรรมสามคืนเลยโอ้แต่เสียดายมากเลยนะครับ ไม่มีสูตรพริกไทยดำนะ ใครตักเข้าปากแล้วเห็นเม็ดดำๆกัดแล้วกึบๆนะนั่นมดนะครับ เห็นไหมครับ เดินเรียงกันเป็นระเบียบเลย โอ้โห เรียกว่าอร่อยให้หกสกปรกให้สิบเลยนะครับ แล้วดูกระบวนการ packaging นะครับ งาน handmade ล้วนๆ ถุงมือไม่ต้อง อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืมกันไปเลย แล้วไม่ต้องมาเม้นว่ายี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้ออะไรคะนะ ก็ไอ้ลูกชิ้นที่คุณกินเมื่อวาน หรือที่กำลังจะกินวันนี้แหละครับ คุณคิดดูเดือนหนึ่งผลิตสามตัน ส่งทั่วกรุงเทพคุณจะรอดเหรอครับ